ทิศทางในการเลี้ยงไก่ไข่ หรือว่าทิศทางของธุรกิจไก่ไข่เนี่ยในมุมมองของพ่อเลี้ยงเองเนี่ยเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยมันจะไปใน2แบบเลยคือการเลี้ยงแบบ cage free คือปล่อยให้ไก่อิสระกับ2คือการเลี้ยงแบบ high technology นะครับ high technology เนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีการดูแลไก่ไข่ด้วยระบบอัตโนมัติยิ่งขึ้นอาจจะมี robot เข้าไปนะครับสแกนไก่มากกว่าเดิมอย่างที่เราเห็นมีสแกนไก่ตายนะครับ ต่อไปนะคนเนี่ยอาจจะมีวัดเป็นรายตัวเลยว่าไก่ตัวนี้กินอาหารเท่าไหร่ FCR เท่าไหร่อุณหภูมิไก่เท่าไหร่น้ำอาหารที่กินต่อตัวเลยนะเท่าไหร่แน่ๆเป็นรายบุคเป็นรายตัวเลย ถ้าปัจจุบันเนี่ยการสแกนการวิเคราะห์เนี่ยยังเป็นองค์รวมแล้วเอามาหารเป็นรายตัวทำให้ความชัดเจนได้น้อยลง เพราะฉะนั้นการเลี้ยงในเรื่องของเทคโนโลยีก็จะหายไปเลยส่วนการเลี้ยงอีกแบบนึงการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระก็จะอิสระเลยลงทุนต่ำเป็นแบบธรรมชาติเลย และนี่คือก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงที่จะแตกเป็น2สาย2คือเรื่องของการบริโภคไข่นะครับการบริโภคไข่เนี่ย อนาคตเนี่ยของประเทศไทยนะ เราจะต้องมีการเพิ่มปริมาณการบริโภคขึ้นไปแน่ๆเราเทียบกับประเทศที่มีการพัฒนาแล้วหรือประเทศที่มีการบริโภคไข่อย่างมากนะอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยบริโภคไข่ไก่ต่อคนต่อปีอยู่ที่400ฟองนั่นหมายถึงว่าวันหนึ่งกินมากกว่า1ฟองคนไทยก็เช่นกัน เราจะมีการบริโภคไข่ที่เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่เป็นรูปแบบที่เป็นไข่นะเป็นรูปแบบที่ เป็นเบเกอรี่หรือเป็นส่วนผสมในแบบอื่นหรือว่าเป็นไข่ที่แตกต่างจาก ไข่ทั่วไปอาจจะเป็นเส้นไข่หรือว่าอาจจะเป็นไข่ที่เอามา เป็นอุปโภคก็ได้อาจจะมันมาร์กหน้ามาทำผิวประเทืองผิวนะครับส่วนข้อที่3เรื่องของการขายไข่ลักษณะการขายไข่เนี่ยจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นปัจจุบันการขายไข่เนี่ย การเอาการตลาดเข้ามาใส่ในเรื่องของการขายไข่เนี่ยมันยังน้อยเพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าก็แค่การขายไข่นะปัจจุบันคนรุ่นใหม่มาค้าขายกันมากขึ้นโดยเฉพาะไข่ไก่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาทำมีการเอาการตลาดเข้าไปใส่มีลูกเล่นเข้าไปใส่มีแพ็กเกจจิ้งที่มากขึ้นมีรูปแบบช่องทางการสื่อสารที่มากขึ้น รูปแบบช่องทางการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ามากขึ้นการวิเคราะห์ลูกค้ามากขึ้นทำให้การขายไข่เนี่ยมันเฉพาะเจาะจงการแข่งขันในเรื่องของการขายไข่ก็ยิ่งมากขึ้นข้อที่4การกำหนดราคาไข่ไก่เนี่ยมันจะไม่ได้กำหนดโดยส่วนกลางและมันจะกำหนดโดยผู้ขายเองคนที่อยากขายแพงเขาต้องตอบให้ได้ว่าคุณค่าของไข่ไก่ที่เขาขายเนี่ยมันมีอะไรลงไปบ้างทำให้เขาสามารถขายแพงได้เขาจะสามารถกำหนดราคาให้ไข่อาจจะฟองละ100 บาท โดย ใช้หลักการตลาดเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นราคากลางที่มีเนี่ย มันจะมีผลน้อยมากอาจจะเป็นราคากลางที่ประกาศขึ้นแต่ราคาขายเนี่ยตามใจฉันเรื่องของต้นทุนในการเลี้ยงไก่นะ มันจะ ต้นทุนต่อฟองเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ทางเลย ต้นทุนต่อฟองที่สูงมากขึ้น ขายไข่แพงมากขึ้นกับต้นทุนไข่ต่อฟองที่อาจจะต่ำมากๆและขายในราคาที่ต่ำเพื่อตอบสนองตลาด ล่างที่คนต้องการไข่ราคาถูกขอแค่ให้เป็นไข่ ทุนก็จะเป็นทั้งสองแบบเนี่ยและนี่ก็คือแนวโน้มทิศทางของธุรกิจไข่ไก่ที่ ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วจากผมนะครับพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ผู้คร่ำหวอดอยู่กับวงการไข่ไก่มาโดยตลอดนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ